ศึกลูกหนังไทยลีกหรือว่าลีกสูงสุดของเมืองไทยนะครับเดินหน้าจัดการแข่งขันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่ ยี่สิบสี่ แล้วครับทีมแชมป์ในครั้งที่ ยี่สิบสี่ ตกเป็นของ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นมากมายระหว่างทางการจัดการแข่งขันนะครับตลอด ยี่สิบสี่ ครั้งที่ผ่านมารวมครั้งนี้ด้วยเนี่ยมีเรื่องราวให้จดบันทึกมากมายในแง่ของสถิติและในแง่ของประวัติศาสตร์ที่น่าจดจำนะครับนี่คือ สิบ เรื่องราวใน หนึ่งร้อย หนึ่งพัน เรื่องราวที่เกิดขึ้นบนแวดวงลีกสูงสุดของเมืองไทยครับ ศึกบอลไทยลีกหรือว่าลีกสูงสุดของเมืองไทยจัดการแข่งขันขึ้นครั้งแรกปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับครั้งแรกมีทีมเข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด สิบแปด ทีมนะครับรูปแบบการแข่งขันครั้งแรกนอกจากจะพบกันหมดในฤดูกาลแล้วเนี่ยจะเอาทีมอันดับ หนึ่งถึงสี่ มาเล่นเพย์ออฟหาแชมป์กันนะครับโดย สี่ ทีมที่ผ่านเข้าไปเพย์ออฟมีทางด้านของธนาคารกสิกรไทยแชมป์ในฤดูกาลปกติองค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทยนะครับธนาคารกรุงเทพและตลาดหลักทรัพย์ทีมแชมป์ครั้งนั้นและเป็นแชมป์ครั้งแรกของประเทศไทยตกเป็นของธนาคารกรุงเทพเจ้าของฉายาแบงค์บัวหลวงนะครับภายใต้การคุมทัพของโค้ชเฮงวิทยาเราหกุลครับ สิงห์ลายกล้วยน้ำไทยมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับที่ปัจจุบันแปลงร่างมาเป็นแข้งเทพแบงคอกยูไนเต็ดกลายเป็นอีกหนึ่งความน่าทึ่งของวงการฟุตบอลไทยบนลีกสูงสุดของเมืองไทยนะครับเมื่อสามารถเดินหน้าคว้าแชมป์ลีกมาครองได้ในฤดูกาล สองพันหก สโมสรฟุตบอลแห่งนี้ภายใต้การคุมทัพของบาราโดน่าเมืองไทยสมชายทรัพย์เพิ่มกลายเป็นทีมระดับมหาวิทยาลัยทีมแรกของประเทศไทยที่ผงาดคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของเมืองไทยและยังเป็นทีมเดียวที่สามารถคว้าแชมป์ได้จนถึงทุกวันนี้ชุดที่คว้าแชมป์สรรพกำลังผู้เล่นมาจากรั้วมหาวิทยาลัยแทบทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นศิษย์เก่าหรือว่าศิษย์ปัจจุบันนะครับโดยนำทัพโดยปิลัสเมืองไทยธีรยุทธสืบศิลป์กิติศักดิ์สิริแว่น ฉลามชลชลบุรี เอฟซี ยอดทีมจากแดนบุรพานะครับก้าวขึ้นมาเล่นไทยลีกในปี สองพันหก เข้ามาในช่วงของการรวมลีกนะครับเอาศึกฟุตบอลไทยลีกกับโปรวิชั่นลีกมาผสมผสานกันในฐานะยอดทีมภูธรแชมป์โปรลีกปี สองพันห้า ที่มีหลักฐานฟุตบอลเยาวชนที่แข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับใช้เวลาเพียงแค่ สอง ฤดูกาลก็สามารถคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของเมืองไทยได้ในปี สองพันเจ็ด กลายเป็นทีมแรกที่จารึกชื่อระดับจังหวัดในการคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของประเทศไทยมาครองสู่อ้อมอกได้สำเร็จครับ กิเลนผยอง เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ดหรือชื่อเดิมหนองจอกพิทยานุสรณ์นะครับเดินหน้าเปลี่ยนโฉมเปลี่ยนชื่อมุ่งสู่วงการฟุตบอลอาชีพอย่างจริงจังจนสามารถก้าวเข้ามาเล่นในลีกสูงสุดสมัยแรกในปี สองพันเก้า ได้ แต่ความพิเศษในการร่วมลีกสูงสุดของประเทศไทย เส้นทางของ เอส ซี จี เมืองทองถูกเติมเต็มไปด้วยความยิ่งใหญ่จากการก้าวเดินนะครับ กิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทอง ยูไนเต็ด กลายเป็นทีมแรกของเมืองไทย ที่ก้าวเดินอย่างยิ่งใหญ่คว้าแชมป์ลีกทุกระดับในระยะเวลา สาม ปีนะครับ ปี สองพันเจ็ด คว้าแชมป์ดิวิชั่นสองนะครับ โค้ชตอนนั้นนพพรเอกสัตตา ปี สองพันแปด นะครับ แชมป์ดิวิชั่นหนึ่ง โค้ชในเวลานั้นสุรศักดิ์ตังสุรัตน์ และปี สองพันเก้า แชมป์ไทยลีกนะครับ อัตพลปุษบาคมนะครับ เมื่อเวลา สี่ ปีของ เอส ซี จี เมืองทอง ยูไนเต็ด สองพันเจ็ด ถึง สองพันสิบ เส้นทางของพวกเขาคว้าแชมป์ลีกมาครองได้ทั้งหมดถึง สี่ ครั้งนะครับ และหลังจากนั้นมา เอส ซี จี เมืองทอง ยูไนเต็ด สามารถคว้าแชมป์ลีกสูงสุดได้อีก สอง ครั้งนะครับ กลายเป็นแชมป์ สี่ ครั้งบนลีกสูงสุดของเมืองไทยนะครับ แต่ว่าเส้นทางของพวกเขาน่าสนใจในเรื่องราวของ สาม ปี สาม แชมป์ สาม ถ้วย สาม ระดับนะครับ